สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Where are you going?
Nottingham.
สวัสดีทุกๆคนเช้าวันเสาร์ที่ 17 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะ ก็พี่ขวัญกับแฟนก็กำลังจะเดินทางไป Nottingham Forest นะคะ วันนี้เกมเรามีตอน 5 โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะไปเยี่ยมคุณแม่ของคุณอดัมก่อนนะคะ ก็เป็นทางผ่านพอดีนะคะ ก็เยี่ยมแล้วก็ค่อยเดินทางต่อไปนะคะ ก็นะคะเช็ค GPS แล้วใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงกับ 40 นาทีนะคะ ไปถึงที่โรงแรมนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือต้องไปนอนนะคะ แล้วรวมพักรวมเบรกก็คงจะประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็ลอนดอนไป Nottingham Forest 3 ชั่วโมงนะคะ
Come on, mate.
โอ้โอ้ you miss ค่ะ วันนี้ลอนดอนตอนเช้า อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ 8 องศานะคะ ก็คาดว่า แต่ว่าบ่ายๆก็น่าจะเขาเรียกว่า cloudy นะคะ อาจจะมีเมฆนะคะ ก็ Nottingham Forest ก็คงไม่ได้แตกต่างจากอากาศที่นี่นะคะ ก็พี่ขวัญก็จะพยายามเก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากนะคะ Nottingham Forest the city ground, yeah.
City Ground.
The City Ground.
Nottingham. Yes.
พี่ขวัญไปมาบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่เคยได้ทำวิดีโอนะคะ วันนี้พี่ขวัญก็จะเก็บบรรยากาศนะคะ ก็เป็นบรรยากาศก่อนและหลังเกมมาฝากทุกคนนะคะ การเดินทางของพี่ขวัญนะคะ เออและอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ก็คือพี่ขวัญกับแฟนก็คือแพ็คกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อเลยนะคะ ไปมิลานในวันอาทิตย์นะคะ พอพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะออกจากโรงแรมก็คือไม่เข้าบ้านนะคะ ก็คือไปที่สนามที่แกตวิกเลยนะคะไปที่สนามบินแกตวิกเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องเข้ามาในเมืองอีกนะคะ ก็คือก็น่าจะได้save เวลานะคะ ก็จะมีทริปมิลานค่ะ ก็คือจะไปเที่ยวก่อนนะคะ ก็ยังไงหวังว่าพี่ขวัญก็คงจะตัดวิดีโอนี้ก่อนจะลงคลิปมิลานนะคะ ยังไงก็รอชมกันนะคะ Wow, it's beautiful.
ค่ะ ระหว่างการเดินทางนะคะ พี่หวันก็ฟังไลฟ์ทางวิทยุนะคะในรถเนาะก็ฟังการแข่งขันฟุตบอลคู่ระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเขตของนอตติงแฮมแล้วนะคะ
Both goalkeepers playing their part in keeping the scoreline down.
There, baby. ดูดิ
ค่ะ ก็ถึงโรงแรมพอดีนะคะ ตอนนี้นะคะแมนยูนำไปแล้ว 2 ประตู
How happy are you? <coughs>
Quite happy. Man United 2, Man City 0.
Yes นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะคะที่โรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2โมง4นาทีนะคะ พร้อมกับเขาเรียกว่าความโชคดีนะคะ Good News จากทาง ฟุตบอลนะคะแมนยูไนเต็ดนำไปแล้ว 2-0 นะคะ ก็หวังว่าให้จบประมาณนี้นะคะ
ค่ะหลังจากเช็คอินเสร็จแล้วพี่ขวัญกับแฟนก็พากันเดินเข้าไปในเมืองนะคะไปกินข้าวนะคะก็เป็นร้านอาหารไทยที่เคยมานั่งกินกันประจำนะคะก็เป็นร้านเล็กๆค่ะแซ่บนะคะก็มีอาหารไทยขายนะคะวันนี้พี่ขวัญอยากกินเป็นพวกข้าวผัดนะคะค่ะหน้าตาอาหารก็ประมาณนี้นะคะของคุณอดัมเขากะเพราไก่นะคะไข่ดาวของพี่ขวัญข้าวผัดปลาเค็ม
ตอนนี้ก็เป็นเวลา3โมง40นาทีนะคะ ก็ กำลังจะเดินไปที่สนามนะคะ สนามก็จากโรงแรมที่ขวัญไปก็น่าจะประมาณ 15 นาทีค่ะ ไม่ไกลมากนะคะ ก็เดินไปตอนนี้อากาศดีนะคะฝนไม่ตกค่ะ
ค่ะบังเอิญวันนี้นะคะ Nottingham เขาก็มีการแข่งขันเป็นไอซ์ฮอกกี้นะคะคือทีมที่ Nottingham เนี่ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งทีมหนึ่งนะคะไอซ์ฮอกกี้นะคะพี่ขวัญก็ชอบดูมากนะคะก็มีคนเดินสวนไปนะค่ะทางเดินไปสนามนะคะก็จะเดิน เป็นถนนใหญ่แหละค่ะแต่ว่าก็จะมีเป็นคล้ายๆกับ คลองนะคะก็เดินเลียบคลองไปนะคะก็เดินตรงไปเลยนะคะจะมีป้ายสนามโชว์อยู่นะคะก็ Nottingham เป็นเมืองที่เล็กๆนะคะก็อยู่ทางเหนือของอังกฤษนะของอังกฤษนะคะก็ทางไปคือหลังจากเบอร์มิงแฮมแล้วก็เป็น ฮอตนอตติงแฮมนะค่ะที่เห็นข้างหน้าพี่ขวัญนี้เป็นอีกสนามฟุตบอลสนามหนึ่งเขาเรียกว่า Notts County นะคะก็เป็นสนามเล็กๆเป็นสนามฟุตบอลนะคะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก City Ground นะ
อากาศดีมากมากมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ 7 องศานะคะ ก็ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็คือเย็นแหละ แต่ว่าก็คือเราก็ คือใส่เสื้อกันหนาวเนาะ7องศานี่ถือว่า อุ่นนะคะ ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิก็ขึ้นมานิดนึงนะคะ และอีกอย่างฝนไม่ตกนี่แบบว่าคือตอนนี้สวยมากนะคะ บรรยากาศยามเย็นที่ นอตติงแฮมนะคะ ตอนนี้ก็ข้างทางก็แฟนๆก็เดินไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาก็อีกประมาณ 10 นาทีจะ4โมงเนาะ วันนี้เกมเราเตะ5โมงครึ่งนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็เดินใกล้มาถึงสนามแล้วนะคะก็มองเห็นสนามอยู่ไกลๆนะคะก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะก็คือเป็นสนามที่ติดกับแม่น้ำนะคะ The City Ground นะคะ The City Ground ก็เป็นสนามขนาดกลางนะคะบรรจุคนได้ประมาณ 34,155 ที่นั่งนะคะและวันนี้อาร์เซนอลแฟนของเรานะคะได้โควต้ามาทั้งหมด 3,000 กับ 48 ที่นั่งนะคะก็ 10% เลยนะคะถือว่าได้เยอะมากนะคะสำหรับ พรีเมียร์ลีก
You get the scarf on? You get the yeah. That's what we call cool. Try to be something different from other people. No, no, no. I like it the way people do it because they are very confident, self-confident, very. No, but no, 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 babe. If you go there, you will see. Quite nice. Beautiful.
บรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วง 4 โมงกับอีก 5 นาทีนะคะ ก็ บรรยากาศดีมากนะคะ โพล้เพล้เหมือนกำลังเขาเรียกว่าอะไร ตะวันใกล้จะตกดินนะคะ ก็อากาศก็เริ่มเย็นลงมานิดนึงนะคะ แฟนๆก็เริ่มเดินเข้ามาในสนามแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทางเข้าไปในสนามนะคะ จริงๆแล้วทางเข้าไปในสนามเนี่ยมันก็มีหลายทางนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญกับแฟนก็ชินที่จะเดินเข้าไปในทางนี้นะคะ ก็เดินอ้อมนิดนึงนะคะ ไปทาง away fan นะคะ แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศ เกือบรอบๆสนามนะคะ
Before. I don't know. With Edison.
จุดที่พี่ขวัญกำลังจะเดินผ่านนะคะ เป็นจุดของ fan zone นะคะ ก็เป็นแฟนของ Nottingham Forest ที่เขาจัดให้เป็นพิเศษนะคะ และเขาก็จะมีกิจกรรมข้างในนะคะ ก็เฉพาะแฟน ของNottingham Forest เท่านั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะข้างในเขาก็จะมีเป็นลานดนตรีนะ ก็มีกิจกรรมให้กับแฟนๆเขาด้วยนะคะ ค่ะเดินมาสักพักก็เข้าเขตอาร์เซนอลแฟนนะคะก็สังเกต รั้วที่ผ่านมาคือต้องมีรั้วกั้นด้วยนะคะ ก็ต้องมี Security ยืนกั้นด้วยนะคะ ค่ะ และก็รถที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ รถบัสที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นรถบัสที่ เขาพาอาร์เซนอลแฟนนะคะจากเมืองลอนดอนมานะคะ ก็คือไปกลับนะคะ มาถึงแล้วก็จอดนะคะ อย่างที่พี่ขวัญเคยบอกไปนะคะว่าทางสโมสรเราเขาก็มีบริการนะคะ มีรถรับส่งแฟนนะคะ ก็ใช้บริการจากทางสโมสรได้นะคะ ก็มีค่าบริการนิดหน่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ
Zubimendi, Rice, Odegaard, Madueke, Martinelli, and Gyökeres. So that's pretty good.
And
Pretty strong side.
yeah, very good. Oh, this is a very good photo here.
Are you ready? This dog's gonna have to smell you. See if you've got any. See if you've got any fireworks in your pocket. Go on.
ค่ะพอเข้ามาถึงแล้วนะคะพี่ขวัญก็บอกแฟนว่าอยากเห็นที่นั่งก่อนนะคะแล้วค่อยลงมาที่บาร์นะคะก็แฟนก็เลยพาไปดูที่นั่งว่าจะวิวจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะพอดูที่นั่งเสร็จแล้วก็พากันลงมาหาเครื่องดื่มนะคะ ค่ะตอนนี้แฟนๆก็เริ่มเดินเข้ามาแล้วนะคะ
To your Thursday, January 29th in your calendar.
เหมือน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรประมาณนั้นนะคะ อร่อยอยู่นะคะ แก้หนาวได้นะคะ
The City Ground, Forest 0, Arsenal 0. Thank you once again for your brilliant support. Safe journey home. Enjoy the rest of your weekend. We'll see you back here on the 29th underneath the lights.
No, you want to go to loo?
That's the problem if you play a Sean Dyche team. It's just gonna strangle you. You can't do anything.
Stand here one second.
Sorry, my love.
Nothing. I just want to take.
ค่ะ แฟนพี่ขวัญก็บ่นไปตลอดทางเลยนะคะบ่นให้ manager ของ Nottingham Forest นะคะชอนไดนะคะ และก็ยังบอกว่าน้องๆของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ได้พักแค่ 2 วันนะคะ หลังจากเกม คาราบาวคัพ ที่ไปเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะคะ และแต่ว่าทางForest เองเขาได้พักตั้ง 8 วันนะคะ เขาก็ได้เปรียบเขาเรียกว่าอะไรก็ ร่างกายนะคะ ไม่ได้หักโหมมากนะคะ ตรงนี้เขาก็ได้เปรียบไปนะคะ โชคดีมากแค่ไหนแล้วนะคะ ที่เราไม่แพ้นะคะ เพราะว่าน้องๆ อย่างที่เห็นนะคะ สภาพก็ค่อนข้างเหนื่อยกันเนาะ
Someone's on fire.
No one.
Arteta said.
Someone.
โอ้ย ดูดิ Yeah. ค่ะ ตอนนี้พี่ขวัญกับคุณอดัมก็เดินมาถึงที่ โรงแรมแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ เราก็ ไม่ได้แพ้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ชนะเนาะก็ถือว่า เราก็ได้แต้มอยู่นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้แต้มหนึ่งแต้มนะคะ ไม่ใช่แบบเสีย ก็นะคะ ตอนนี้ก็รออาหารนะคะ อยู่ที่โรงแรมนะคะ Adam, so what do you think?
Yes, quite bad.
<laughs> What you feel today? What you think about the boys? How the boy performed today?
It's not a bad result. A point away from home against a team coached by Sean Dyche is not bad.
Okay.
I mean, they were set up just to frustrate us, and then in the hope that we'd make a little mistake and they pounce on it and score a goal and win 1-0. That was their game plan. So it's very hard to break down a team like that. So we did okay. We didn't lose.
We didn't lose.
And Man City dropped points. They dropped 3 points.
Yes.
We dropped 2 points. That means we're 1 point further ahead against City. So that's good. So overall, I'm pretty pleased.
Yes.
I think the boys looked a bit tired.
Yes, because they just pay Carabao Cup on.
Yep. We played two tough cup games and we've got 7 points from three away games. It's not bad.
Not bad.
So we shouldn't complain.
We not complain. We not complain, the boys, okay?
No.
No drama นะคะ So, okay, so are you happy today with the 1 point? Yes.
Yeah, I'm not too upset.
I think you're quite happy because the Spurs lost at home.
Well, <laughs> Spurs lost at home, Liverpool drew at home,
Yeah.
and Man City lost to Man United. It's a pretty good weekend
Yeah, that's what we quite happy about that. Okay.
so far. All we need is for Everton to beat Aston Villa tomorrow. Everyone will be happy.
วู้ฮู้ขอบคุณค่ะ
Okay, cheers.
ขอบคุณค่ะ เชียร์ นะคะ ก็อย่างที่คุณอดัมบอกนะคะว่า คือ เสมอแล้วก็ได้แต้มเนาะแชร์แต้มกันไปนะคะ ก็สเปอร์แพ้ที่บ้านกับเวสต์แฮมนะคะ แล้วก็ลิเวอร์พูล draw เบิร์นลีย์ at home ที่บ้าน
Very good.
What else?
Man United beat Man City.
Man United นะคะก็
And Spurs lost to West Ham.
เราไม่มีอะไรที่จะเสียใจนะคะ เราต้องฉลองต่อนะคะ ยังไงก็เอาเป็นว่าไม่แพ้นะคะ แต่ว่าเราไม่ชนะนะคะ น้องๆก็ทำเต็มที่นะคะ คือมาซิตี้กราวเนี่ยแต่ซิตี้กราวเนี่ยค่อนข้างยากนะคะพี่ขวัญจำได้มาหลายครั้งแล้วก็คือมันค่อนข้างยากอะค่ะ มันไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ยังไงก็พี่ขวัญก็ขอฝากวิดีโอนะคะ ก็ไม่แพ้ไม่ชนะก็ขอฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงก็ไปเจอกันที่มิลานนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าพี่ขวัญก็ออกจากนอตติงแฮมไปก็ไปที่สนามบินแกตวิกเลยนะคะ ก็ไปต่อกันที่มิลานนะคะ ไม่เข้าบ้านนะคะอันนี้คือน้องๆลุยเต็มที่แฟนพี่ขวัญกับพี่ขวัญก็ลุยเต็มที่นะคะ ยังไงเจอกันที่มิลานนะคะ ที่เซนซีโร่นะคะ
ก็ไปเจอกันที่มิลานนะคะเซนซีโร่นะคะพี่ขวัญก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ติดตามพี่ขวัญนะคะวิดีโออาจจะไม่ได้perfect อะไรมากมายนะคะแต่มันเป็น memory ของพี่ขวัญเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ทนดูนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะที่มิลานนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ